สวัสดีครับ วันนี้บุ๋มมีนัดหมายส่งมอบรถหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Next Gen Everest ตัวเทนนะครับ ตัวนี้แต่งเต็มเลย เดี๋ยวมีรีวิวให้รอบคันนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันดีนะครับ ลูกค้ามารับรถนะครับ และที่สำคัญเราได้รับเกียรติจากน้องอาจินะครับเน็ตไอดอลชื่อดังนะครับ ทางด้านยานยนต์เลยนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว ให้น้อง สัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะ ไปเลย
มาค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณพี่ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าแล้วก็ทางเซลล์พี่บุ๋มค่ะ มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่าน ก็เลยอยากจะมาสัมภาษณ์คุณพี่คุณพี่คะซื้อรถกับทางพี่บุ๋มเป็นยังไงบ้าง
ก็ คุยครั้งแรกก็ถูกใจจองเลย
อืม
เอ่อประมาณใช้เวลาประมาณห้านาที
อืม ห้านาที เจอกันที่ไหนคะพี่
ตั้งใจมาดูดูรถก่อน
Walk in
เอ่อ
อืม walk in walk in มาที่โชว์รูมแล้วเป็นเวรวันนั้นพี่บุ๋มเป็นเวรพอดีอ่าแล้วทำไมถึงเป็นคันนี้คะพี่
เพราะว่ามีลูกอีกคนหนึ่ง
อืมก็เลยอยากได้แบบคันใหญ่ๆอืมคันนี้เอ่อใช้เวลาในการตัดสินใจในการจองนานไหมคะพี่
อ่าอยากได้คันใหญ่ๆใช่ ดูใน YouTube
เจอพี่บุ๋ม
อ่าดูใน YouTube แล้วก็
<laughs>
เลยมาดู
อ่าแล้วก็ walk in มาอ่าคันนี้เป็นเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์ค่ะ
เงินสดไฟแนนซ์หมายหมายถึงยังไง
จากจากไฟแนนซ์ค่ะ
อ่าจากไฟแนนซ์การยื่นไฟแนนซ์กับการบริการของไฟแนนซ์เป็นไงบ้างคะพี่
จากไฟแนนซ์จากไฟแนนซ์ ก็ก็สะดวกดีเพราะมันมีเครดิตอยู่แล้ว ผ่อนมาแล้วหลายคัน
อ่าพอมาแล้วหลายคันอ่าแล้วก็อยากอยากอยากจะถามคุณพี่ว่าทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไรอยู่คะพี่
เป็นพ่อค้าขายของเก่าอะไรคงไรคามอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขนของได้
สะดวกในการใช้งาน
อ่าสะดวกการใช้งาน
แล้วอย่างนี้พี่มีหน้าร้านมีอะไรไหมคะหรือว่า
ไม่มีไม่มี
อ่าจะเป็นออนไลน์ อ่ามี
ไม่ไม่มีออนไลน์ด้วย
<laughs> มีอะไรฝากถึงเผื่อลูกค้าเขาสนใจ
ก็ มันก็ใหญ่ดีแล้วก็ ขนของได้เยอะ เออทำนองนั้นนะ
ค่ะแล้วก็การ
นั่งสบายนั่งสบาย
และการบริการภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ
ก็ดีครับสงสัยอะไรเขาก็ตอบหมดเลยฮะ
ดีมากเลยค่ะ
อ่า
อืม
พี่ใช่ไหม
นอกจากคันใหญ่แล้วยังมีคันเล็กด้วย
ไปค่ะ
น้องมาเพื่อคันเล็กโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะดี
ใช่ใช่ใช่
กลับตั้งแต่วันจองแล้ว
มาก มีหนึ่งแถมหนึ่งนี่แหละชอบมากเลยโอเค
<laughs> อ๋อหนึ่งแถมหนึ่ง อืมอ่าแล้วอยากให้ทางอ่าคุณพี่อะค่ะฝากถึงลูกค้าที่สนใจอยากออกรถกับเราแล้วก็อ่าทำไมต้องเป็นฟอร์ดแล้วก็มีคำติชมให้กับทางโชว์รูมเราหน่อยค่ะ
เอาใช่ไหมคะ ชอบไหม ชอบอันไหน
ฟอร์ดเนี่ยนะหนึ่งเลยอะสวยนะที่ผมชอบส่วนตัวนะ
ค่ะ
สองอะคันมันใหญ่
คันมันใหญ่
คันใหญ่อ่าคันใหญ่มันมันใช้ประโยชน์ได้เยอะ แล้วก็นั่งสบายสบาย อ่าแล้วก็น่าจะระบบเรื่องการ safety เนี่ยดีเพราะว่า รถมันยี่ห้อฟอร์ดเนี่ยมันเป็นของอเมริกาเก่าใช่ไหมไอ้ทำนองเนี้ยทำนองเนี้ย
ใช่ โอเค เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าและไว้วางใจให้พี่บุ๋มได้ดูแลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่บุ๋มฝากถึงลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ ส่งต่อคืนพี่บุ๋มเลยค่ะ
ก็น้องบุ๋มก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆอีกหนึ่งชิ้นให้นะครับแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่เอ็นดูน้องบุ๋มยังไงดูแลไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ติดขัดตรงไหนทักได้ตลอดเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ
อ่าแล้วถ้าใครสนใจอยากซื้อรถกับพี่บุ๋มล่ะคะทำไงดี
อ่าติดต่อบุ๋มได้เลย ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หก ครับ หรือ walk in เข้ามาติดต่อบุ๋มโดยตรงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็คุณพี่ด้วยนะคะ
ฟอร์ดพระรามห้าทุกคนคือครอบครัว เย้ ขอบคุณครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ อุ้ยร้อน